สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้อากาศดีดีไหมค่ะให้เบิ่ง พี่นุชก็กั้งห่มด้วยจ้ะ แดดออกก็กั้งห่ม เพราะว่ามันร้อน มื้อนี้ร้อน โอ้ ยี่สิบยี่สิบห้าค่ะ ร้อนร้อนกว่าเมืองไทยบ้านเฮาเด้ค่ะเฮ็ดได้เดี๋ยวนี้มันบ่มีลม มันบ่มีลมธรรมชาติคือบ้านเฮาเนาะ โอ้ยต้นไม้ก็เขียวงามเลยค่ะพี่น้อง อากาศดีคัก มื้อนี้อินเทอร์เน็ตก็บ่ดีเด้พี่น้อง กล้วยพี่นุชก็วันก่อนซื้อมาก็ยังเขียวเนาะ อันนี้ก็เริ่มเหลืองแล้วจ้ะ ว่าสิเฮ็ดข้าวต้มมัด ข้าวต้มมัดข้าวต้มโคนบ้านเฮาจ้ะ อันนี้ก็เป็นน้ำยานางนะจ้ะนี่ พี่นุชที่เหลือจากหมกหน่อไม้พี่นุชก็ คั้นน้ำยานางจ้ะ เฮากินอัน หน่อไม้มันก็มีสารพิษเนาะหน่อไม้อันเฮาแช่อัน เขาใส่พริกมา ขนาดต้มเกลือทิ่มต้องหลายน้ำ แต่ว่าเฮาก็ต้องกินอย่างระวังเนาะค่ะโดนแอบกินเทื่อนึง นี่ยามน้ำยานางแก้ล้างพิษพี่นุชจ้ะ เย็น นี่พี่นุชเฮ็ดดองปู ต้มใส่น้ำเกลือใส่น้ำตาลไว้ถ้าตำส้มตำพี่น้อง ดองปูด้วยจ้ะปูดอง ว่าอีกสักสองสามชั่วโมงก็เทน้ำเกลือถึงจ้ะพี่น้อง เทน้ำเกลือถึงแล้วก็ เขาก็ใส่เป็นแพ็คไว้เนาะแพ็คละสี่ห้าตัว ไปตำบักหุ่งจ้ะ ฟินบ่จ้ะพี่น้อง พี่นุชว่ามันฟินอยู่เด้ เมื่อนี้อินเทอร์เน็ตพี่นุชบ่ดีไหม หมุนติวติวติวอยู่ อินเทอร์เน็ตแย่มาก เดี๋ยวเบิ่งหมู่ว่าจะคนหนึ่ง คันอากาศดีๆบ้านพี่อินเทอร์เน็ตมันสิบ่ดีตัว มันสิหมุนติวติวแหม สายแดดพี่น้อง ทวนทวนเลย สายแดด ทวนทวนเลยค่ะพี่น้อง อากาศดีคักมันสิถ่ายเบิ่ง ดีอุบาทอีหลอพี่น้องนี่ล่ะ อ้าฮ้อนคักฮ้อนแน่ ฮ้อนคือบ้านเฮาเลยจ้ะ สนามหญ้ามันมีติดหน่อยเด็กหน่อยติดเลี้ยวไปเห็นดอกเนาะมันไกลอยู่ โอ้ยแดดฮ้อนป๊าดพื้นของพี่นุชแหม แทบสิยืนบ่ได้เลยจ้ะ พี่นุชก็ได้ไปหาซื้อดอกไม้มาปลูกอยู่ ข้างบ้านก็เจ้าก็ปลูกดอกไม้แล้วเด้อจ้ะ ว่าสิไปหาซื้ออั่น ต้นไม้มาปลูกหน้าระเบียงไหม ให้มันมีสีสันจักหน่อยเนาะ เมื่อวานกินข้าวกับหมกหน่อไม้มื้อนี้ข้าวกับข้าวกับหมกหน่อไม้ เพิ่งสิกินแล้วแม่พี่น้อง สามีพี่ก็มาแล้ว โอเคชาลา
Ja,
ไปสิตะไฮ
snakker hele tiden.
Ja, ik ikke nu start nu.
Ok.
Kanskje fem minutter.
Ok.
อันมื้อนี้วันอาทิตย์เสาร์อาทิตย์นี่พี่นุชสิบ่ไลฟ์สดเด้อจ้ะ ข้อยก็พอแต่ข้อยถ่ายคลิปเพิ่นก็ขึ้นมาพอดีเด้ ส่วนมากพี่นุชสิเฮ็ดคลิปเวลาสามีบ่อยู่ต่อ เพราะว่าเวลานางเขาเขาจักสิเว้าเรื่องหยังเฮากะใจเพิ่นบ่ออกเนาะบ่ใครอยากจะลงคลิปเวลาสามีอยู่ ส่วนมากถ่ายทอดสด ไลฟ์สดเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังนี่ ส่วนมากพี่นุชสิเฮ็ดแบบ อยู่ผู้เดียว มันสะดวกสบายเนาะ เฮาสิเว้าหยังอิหยังก็ได้ อยู่โดนๆไปเพิ่นก็รำคาญ เพราะว่าเฮาเฮาเว้าแล้วเพิ่นฟังบ่รู้เรื่องแหมจ้ะ ฟินมากเลย เนาะพี่น้อง อืม ว้าว Fin var i dag, eller?
Ja.
Kjempefin. Hva grader?
Tjueåtte grader.
ใช่ เมื่อกี้พี่นุชมองแค่ยี่สิบห้าแต่ไม่ได้ใส่แว่นแฟนบอก tjugoåtta
Mm.
อ๋อ สามีบอก tjugoåtta ยี่สิบแปดองศาพี่น้องป๊าด
Tjueåtte. Two eight.
มันฮ้อนเท่ากับบ้านเฮาเลยเนาะเท่ากับเมืองไทย Hva betyr i går?
I går.
Ja.
Yesterday.
Ja. I går.
Ja.
Hvor mye grader?
Fem og tyve.
Fem?
Tjuefem.
Tjuefem. เมื่อวานก็ใกล้ๆกันค่ะ เมื่อวานก็ประมาณยี่สิบห้า วันนี้ยี่สิบแปดโอ้โห วันนี้ร้อนสุดเลย ฮ้อนสายแดดลงแบบเปรียงๆเลยไหมพี่น้อง ฮ้อนคักฮ้อนแน่ก็สั่นพี่นุชก็สิไปกันเด้อจ้ะ แฟนเพิ่นมานั่งหน้าระเบียงแล้ว เพิ่นก็อยากคุยกับเมียเนาะ ดอกไม้นี่ก็สวยสวยเลยจ้ะพี่นุชไปกันเด้อจ้า จุ๊บจุ๊บ ฝากกดไลค์กดติดตามให้พี่นุชด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจ สำหรับคลิปต่อไปนะจ้าสวัสดีจ้า จุ๊บจุ๊บ